ครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่าน หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับแล้วก็ท่าน เลขาธิการพรรค ท่าน เอกนัฏพร้อมพันธ์ นะครับให้มาชี้แจง กับพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า ก็ได้มีข่าว ของพรรครวมไทยสร้างชาติออกมาในหลายด้าน ในหลายแง่มุมนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความสับสน นะครับกับพี่น้องประชาชน ผมเองในฐานะ โฆษกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้รับมอบหมายอย่างที่ได้เรียนครับว่าจากท่านผู้บริหารของพรรคนะครับให้มาชี้แจงนะครับเรื่องสำคัญนะครับที่ พี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามมาตลอดทั้งวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของอาการที่พรรค รวมไทยสร้างชาติ ได้มีการพูดคุย ในการ เข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ขออนุญาต เป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้ชี้แจง กับพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าวันนี้นะครับคณะเจรจา ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้มีการพูดคุย กับคณะเจรจานะครับของพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับได้มีการพูดคุยกัน นะครับอย่างเป็นทางการ ซึ่งที่ผ่านมานะครับทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้มีการ เรียนไปยัง พี่น้องสื่อมวลชนครับว่าการที่จะร่วมรัฐบาลนั้นก็จะต้องมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้คณะเจรจา ของทั้งสองพรรคได้มีการพูดคุยกันนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เห็นพ้องร่วมกันนะครับในการที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับจะได้เข้าร่วม รัฐบาลนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนนะครับต่อไปด้วยนะครับซึ่ง จุดยืนของพรรคที่สำคัญนะครับที่อยากจะเรียน พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็คือจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติคือการที่เราจะไม่ร่วมงาน กับพรรคการเมืองที่มีนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้ยืนยันครับว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีพรรคการเมืองดังกล่าวนะครับที่มีนโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับและที่สำคัญนะครับเราเองนะครับก็มีความต้องการที่จะให้ประเทศชาตินั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงมีความชัดเจนครับว่า พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทาง พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองครับมีประเด็นที่สื่อบางสำนักนั้นได้เสนอข่าวว่า ได้มีการเจรจาในเรื่องของกระทรวงพลังงาน หรือกระทรวงต่างๆนะครับก็ขอยืนยันครับว่าขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวด้วยครับว่า ไม่ได้มีการเจรจา ในในการที่จะต่อรองกระทรวงใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เนี่ยได้มีการตกลงในหลักการ ในการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทางพรรคเพื่อไทยนี่คือสิ่งที่จะมาชี้แจง กับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับส่วนเรื่องของการต่อรองกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงใดๆก็แล้วแต่นะครับวันนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดคุยนะครับเรามีการพูดคุยในหลักการในเบื้องต้นเราก็เลยวันนี้เลยขออนุญาตได้เป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติในการชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันให้กับทุกท่านได้รับทราบครับ ก็ยังมีระยะเวลาในการพูดคุยเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็จะเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับไป พูดคุยกับวิป สามฝ่ายก็คือวิป พรรคสิบพรรคแล้วก็วิปในส่วนของแปดพรรคแล้วก็วิปวุฒินะครับพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าไปประชุมนะครับซึ่งก็จะเป็นการประชุมที่ท่านประธานรัฐสภาได้นัดเพื่อหารือถึงกรอบแนวทางในการที่จะ ประชุม โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ ฉะนั้น ระหว่างนี้เนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยยังมีระยะเวลาในการที่จะ คณะเจรจาจะได้พูดคุยกันในรายละเอียดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการดังกล่าวนะครับผมมีหน้าที่ในการแถลงผลการหารือของคณะการเจรจาเนี่ยให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่าอยู่ในส่วนที่คณะเจรจาเนี่ยก็คือท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคเนี่ยนะครับจะไปเจรจากับพรรคแกนนำนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็เลยขออนุญาตได้ชี้แจงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเห็นพ้องร่วมกันในการที่จะเข้าไป ขับเคลื่อนบริหารประเทศในนามของพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้คือความชัดเจนที่จะแถลงให้กับ ชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับคือวันนี้เนี่ยรายละเอียดยังไม่มีการพูดคุยเลยครับ ยังไม่ได้มีการพูดคุยแม้กระทั่งจำนวนของรัฐมนตรีหรือรายละเอียดในเรื่องของกระทรวงเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยวันนี้คุยในหลักการแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันว่า มีมีข้อตกลงในเบื้องต้น ต้องเรียนกับ ทุกท่านนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีบุคลากรที่มีความเหมาะสมในการที่จะบริหารงานแทบจะทุกกระทรวงนะครับเพราะว่า พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใหม่แต่ว่าก็เป็นพรรคการเมืองที่มีบุคลากรที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสสนะครับหลายท่านฉะนั้นจึงมีบุคลากรที่สามารถบริหารงานได้ทุกกระทรวงอยู่แล้วฉะนั้น การที่จะไปคุยเจรจาตรงนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่คณะเจรจาจะได้เข้าไปพูดคุยถึงความเหมาะสมนะครับที่จะไปบริหารจัดการตรงนั้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยในรายละเอียดเนี่ย ยังยังไม่ได้มีการพูดคุยแล้วได้ข้อสรุปจึงยังไม่สามารถที่จะแจ้งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบได้ครับไม่มีครับไม่มีครับในเรื่องของนายทุนหรืออะไรไม่มีปัญหาครับเพราะว่าพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยขับเคลื่อนด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสของพรรคฉะนั้นข่าวลือที่มีอยู่ในวันนี้เนี่ย หลายๆกระแสเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทางท่านหัวหน้าพรรคและท่านเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้มอบหมายให้ผมในฐานะโฆษกพรรคเนี่ยได้มาเรียนชี้แจงกับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเพื่อได้เกิดความชัดเจนนะครับนี่คือสิ่งที่ชัดเจนแล้วก็เป็นสิ่งที่สรุปณสถานการณ์ปัจจุบันในวันนี้ที่เรียนกับทุกท่านไปครับ ที่ผมได้คุยกับท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคเนี่ย มีความชัดเจนในเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลเท่านั้นส่วนในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีหรือว่ารายละเอียดการเข้าไปบริหารกระทรวงไหนเนี่ยยังไม่ได้รับ ข้อสรุปจากทาง ผู้บริหารของพรรคหรือคณะเจรจาที่ไปพูดคุยครับคิดว่ากลไกนั้นเนี่ย คงเป็นกลไกที่พรรคเพื่อไทยต้องเป็นคนบริหารจัดการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเราก็ ชี้แจงในสถานการณ์ล่าสุด ที่ได้ข้อสรุปในปัจจุบันนี้ครับส่วนกระบวนการในการแถลงร่วมกันหรือในเรื่องของการโหวตหรืออย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคแกนนำต้องเป็นคนแถลงถึงความชัดเจนในจุดนั้นครับถ้า มีการพูดคุยกันในในจุดนี้แล้วเนี่ยความชัดเจนเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสามสิบหกเสียงนะครับก็พร้อมโหวต ให้กับทางพรรคเพื่อไทย นะครับในการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีครับในส่วนของแคนดิเดตนายกนะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องชี้แจงนะครับแล้วก็ทาง ท่านที่ได้รับการเสนอชื่อนะครับในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราก็อยู่ในกรอบที่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย สามารถที่จะ ดำเนินการเพื่อให้ภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ลุล่วงแล้วก็สำเร็จเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็เฝ้าคอยนะครับแล้วก็ปัญหาของประเทศชาติเนี่ยมีทุกวันพี่น้องประชาชนก็รอรัฐบาลใหม่มาฉะนั้นการตัดสินใจที่พรรครวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในวันนี้เนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะว่ายิ่งล่าช้าออกไปเนี่ย ประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่ายังต้องมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องรีบเข้าไปทำนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของพรบงบประมาณ ต่างๆเนี่ยที่จะต้องเร่งเข้าไปทำแล้วก็ไปขับเคลื่อนถ้ายิ่งช้าเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบอันนี้คือสิ่งที่พรรครวมไทยสร้างชาติเล็งเห็นจึงได้มีการตัดสินใจในวันนี้ในการเข้าร่วมรัฐบาลแน่แน่นอนครับก็ในส่วนของ พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมที่จะสนับสนุน บุคคลที่พรรคเพื่อไทยเสนอ ในการเข้า โหวตหรือ ลงคะแนนเป็น นายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ครับวันนี้ที่มาแถลงเนี่ยคือเป็นการแถลงในสิ่งที่ท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ท่านเลขาธิการพรรคเนี่ยได้ได้ได้สรุปมานะครับก็ในส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ต้องไปสอบถามกับทาง ท่านหัวหน้าพีรพันธ์นะครับต่อไปนะครับ